เรื่องของเรื่องคือมีพี่น้องเนี่ย ส่งน้ำพริกมาให้กิน เป็นน้ำพริกของพี่น้องเราจากจังหวัดแพร่ ทีนี้แหมกินเข้าไปแล้วมันเป็นแบบนี้เลย อืม <laughs> เอ่อ อืม น่ะ สุดยอดเลย ยกนิ้วเลยครับ รสชาติหลักๆเขานี่นะ แซ่บ กรอบ เนื้อเนื้อเน้นเน้น หมูเป็นหมู กุ้งเป็นกุ้ง ปลาเป็นปลา สะดวกรับทาน เหมาะที่จะติดครัวเอาไว้ เพื่อฉุกเฉิน ไม่ว่าจะทานเป็นกับแกล้มทานเล่น หรือทานคู่อาหาร ได้ทุกมื้อ โดยเฉพาะนะ อาหารที่ท่านกินอยู่ทุกวันเนี่ย เอาอันนี้โรยหน้า จะทำให้มีรสชาติพิเศษขึ้นทันที ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียว ข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดธรรมดา หรือแม้กระทั่งจะเป็นพิซซ่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ ส้มตำ โอ้โห อันนี้โรยเข้าไปนะ อาหารที่ท่านเคยกินอยู่รสชาติจะพิเศษขึ้นมาทันที ซองหนึ่งแปดสิบกรัม ราคา หกสิบบาททานได้หลายครั้ง มีรสชาติตั้งแต่หมูกระจก หนังไก่กรอบ เห็ดต้มยำ ปลากระจก คางกุ้ง ไม่แซ่บจริงไม่บอกต่อ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
เข้าสู่เนื้อหาต่อเนื่อง เออเดี๋ยวนะฮะเมื่อกี้ใครถามว่าคุณโด่งช่วยไขเรื่องอดีตรัฐมนตรีสอซื้อเครื่องบินเป็นเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ <laughs> คุณสุริยะออกมาชี้แจงชัดเจน เป็นเครื่องบินของเบนสมิธที่เขาซื้ออ่าซื้อผ่านนายหน้าชื่อเบนสมิธ ซึ่งอย่างที่บอกให้ฟังเบนสมิธมันมันมันทำงานสองอย่างมันไม่ใช่ทุนเทาลึกอะไรขนาดนั้น มันเป็นนายหน้าซึ่งปฏิสัมพันธ์ไปทั่ว มันก็ขายเครื่องบินขายอะไรอย่างนี้ไปทั่วเป็นนายหน้าอยู่แล้ว แล้วนายหน้าขายเครื่องบินลักษณะแบบเนี้ยเครื่องบินระดับมหาเศรษฐีนั่งคันหนึ่งแปดร้อยล้านอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อ่าไม่ใช่ว่าจะมีหลายๆคนมันมีไม่เยอะหรอกครับตัวนายหน้าขายเครื่องบินเหล่านี้เพราะฉะนั้นมหาเศรษฐีต่างๆเหล่านี้เขาต้องการมีเครื่องบินเพราะฉะนั้นทางเดียวที่เขาจะซื้อได้ในที่สุดมันก็ผ่านเบนสมิธทั้งนั้นแหละทั้งเทาทั้งดำทั้งขาวก็ไม่รู้แหละนะครับใครเป็นใครนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นรูปถ่ายเบนสมิธอะไรต่างๆที่เขาพยายามโยงมันเลอะเทอะเหลวไหลสู้รูปเนี่ยฮะผู้ว่าไพลินไม่ได้เชื่อผม
<laughs> อ่ะ มาดูภูมิใจเคลมกันสักนิดท่านมังครับเมื่อคืนนี้มันมีการดีเบตจัดขึ้นที่ช่องสาม นะครับก็มีผู้นำของพรรคต่างๆเป็นตัวแทนก็มาดีเบตในเชิงเศรษฐกิจมากมาย และดูสิครับช่องช่องสามจัดดีเบต แต่ตั้งชื่องานว่าเลือกตั้งหกหกเปลี่ยนใหม่หรือไปต่ออันนี้อันนี้ชื่อดีเบตชื่อรายการนะ นะปรากฏว่านะชื่อรายการนี้ก็ไปสอดคล้องนะกับแคมเปญของพรรคสีส้มช่วงนี้นะที่เขากำลังหาเสียงกันอยู่เลือกแบบเดิมนะก็ได้แบบเดิมนะอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หรือไปต่อและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าเปลี่ยนเนี่ยของพรรคสีส้มตอนนี้ ขึ้นบิลบอร์ดเต็มทั่วทั้งกรุงเทพ แล้วก็พรรคอ่าแล้วก็ช่องสามก็จัดดีเบตด้วยข้อข้อหัวข้อว่าเปลี่ยนใหม่หรือไปต่อนี่ <laughs> สรุปแล้วเอ้ยตกลงว่าสีส้มมันหุ้นอยู่ช่องสามหรือยังไง <laughs> นะครับเอาแค่ชื่อนะฮะดีเบตนี่ผมว่าฟังดูก็ไม่เป็นกลางแล้ว สุดท้ายเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นนะก็มีการพูดคุยกันแล้วก็มีท่านคงดูแล้วอ่ะเมื่อคืนนี้นะ ปรากฏว่าดรเชนของเราเออมีการพูดถึง นะครับรัฐบาลดิจิทัล นะครับหรือ e-government นั่นแหละ นะก็หมายความว่ารัฐบาลที่จะเลิกใช้กระดาษ ทุกอย่างก็จะผ่านเนี่ยฮะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะสามารถจะเซ็นลายเซ็นข้ามประเทศกันได้นะส่งอีเมลอีเมลนะติดต่อหน่วยราชการทั้งหมดเนี่ยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์กันทั้งหมดเลิกใช้กระดาษมีการพูดถึงเรื่องนี้กันปรากฏพอพูดถึงเรื่องนี้ปั๊บดรเชนบอกไม่ต้องครับไม่เป็นไรเพื่อไทยทำแล้วเพื่อไทยเริ่มแล้วไม่ต้องมีใครบอกว่ากำลังจะเริ่มแต่เพื่อไทยเริ่มไปก่อนหน้านี้แล้ว ปรากฏสุปจีก็นะของขึ้นพบตัวเองเป็นคนโจงประเด็นนี้ขึ้นมานะถึงขนาดบอกว่าเฮ้ยเริ่มยังไงฮะเริ่มแล้วเนี่ยปรากฏว่า สี่ร้อยกว่าหน่วยงานขนาดนี้นะ เซ็นไปแค่อ่าเรียกว่าสามารถใช้งาน e อ่า e-government เนี่ยแค่ นะ สองร้อยรายเท่านั้นเองเนี่ยไว้ดูนะ นะ ดรเชนบอก e-document ตอนนี้ทำไว้เรียบร้อยแล้วคือเอกสารที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทำเรียบร้อยแล้วสุภจิตประธานโทษนะคะสี่ร้อยห้าหน่วยงานทำได้แค่ยี่สิบสองหน่วยงานค่ะแล้วก็เพิ่งทำตอนนี้นะคะนี่โกหกสองเรื่องซ้อนกันเลย โกหกเรื่องอะไรท่านมาครับปรากฏว่ารุ่งเช้านะคนที่รู้จริงคือนายสุทธิเกียรติวีรกิจพานิชครับเป็นอดีตรัฐมนตรีอ่าเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีดิจิทัลของเราอ่ะ สมัยรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับก็มาเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้มันคุยกันจนตกผลึก นะฮะจนได้เป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่สมัยอุ๊งอิ๊ง แล้วก็ปฏิบัติการจนกระทั่งนะฮะมีหน่วยงานนะเข้ามาใช้เป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วก่อนที่อุ๊งอิ๊งจะถูกปลดเนี่ยนะฮะก่อนที่นาย อนุทินจะเข้ามาเป็นนายกก่อนที่นางสุภจีจะเข้ามาทำงานเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ เรื่องเหล่านี้ยืนยันโดยคุณสุทธิเกียรติวีรกิจพาณิชย์นะฮะโดยเอาเอกสารมาให้ด้วยที่นางสุภจีบอกว่าเขาเขาเป็นนางใช่ไหมผมเรียกถูกนะ ที่น้องสุภจีเนี่ยเรียกน้องกันแล้วกันนะฮะ อ่าบอกว่าเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยนะครับปรากฏว่าทำมาแล้วเนี่ยปรากฏว่า หน่วยงานราชการเนี่ย ใช้ไปได้แค่ยี่สิบสองหน่วยข้อความก็คือไม่เป็นจริงใช่ไหม เขาเอกสารมาให้ดูด้วยอันนี้ผมให้ดูนะฮะ ปรากฏว่าเนี่ยครับเป็นหน่วยงานที่ใช้ e-document ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดหกสิบเจ็ดหน่วยงานไม่ใช่ยี่สิบสองและที่สำคัญนะมั้งครับหกสิบเจ็ดหน่วยงานนี้ นะฮะเรียกว่าพร้อมที่จะใช้ e-document เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสี่สิงหาคมหกแปด นั่นก็คือช่วงที่อยู่ในรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเพราะนายอนุทินมาเป็นนายกวันที่ห้ากันยานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับตรงนี้ครับเขาเสร็จไปแล้วตั้งแต่สิบสี่สิงหา นะแต่ทีนี้ไม่รู้ นางสุปจี <laughs> น้องสุปจีเขาเอาเอาเลขมาจากไหนยี่สิบสองเนี่ยตัวเนี้ยเอามาจากไหน สรุปแล้วเรื่องทั้งหมดในหกสิบเจ็ดหน่วยงานนะใช้ e-document เนี่ยใช้ภายในวันที่สิบสี่สิงหาคมก่อนที่นายอนุทินเป็นนายก หกสิบเจ็ดหน่วยงานเสร็จสรรพไปแล้วมีผู้ใช้งานเรื่องนี้ นะครับ ผู้ใช้ เก้าจุดสี่ หมื่นราย ในหน่วยงานราชการ นะครับ มีผู้ใช้ได้อีกอันหนึ่งนะครับใน มี ประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่น รายนี่วงนอกนะท่านฟัง แล้วก็ถามกลับมาอีกด้วยว่าไอ้รัฐมนตรี ดี อี คนใหม่เนี่ยที่ว่านามสกุลชิดชอบนี่ใช่ไหม นะปรากฏว่าทุกวันนี้เป็นเด็กรุ่นใหม่ก็จริงครับแต่มันไม่ใช่ e-document นะมันยังให้เจ้าหน้าที่ในในกระทรวงเนี่ยนะเขามี e-document แล้วมี e-government แล้วมึงก็ไม่ใช้ นะก็ยังจะแถกหน้าเป็นไดโนเสาร์ต่อไปสั่งเจ้าหน้าที่ในกระทรวง ดี อี เนี่ยนะฮะไปซีล็อกเป็นเอกสารเป็นกระดาษ แล้วก็ยัง ลงลายมือเซ็นกันอยู่แบบนั้นซึ่งมันจะทำให้หน่วยงานที่รับช่วงต่อนี่ไม่สามารถจะเข้าระบบ e-document ได้เพราะว่าตัวเจ้ากระทรวงเองเสือกใช้กระดาษเสียแล้วส่งไปนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรับกระดาษต่อไปเป็นช่วงๆๆๆ e-document ก็วางไว้อย่างนั้นสรุปแล้ว ที่เมื่อคืนนี้ไม่รู้สุปจีก็ไปหาเสียงให้ตัวเองหรือไปหาเสียงให้ดรเชน ดรเชนนั่งอยู่เฉยๆสุปจีก็เอานะฮะมะพร้าวไปขายสวน แล้วเสร็จแล้วขายใครไม่ขายก็ขายได้ราคาให้กับพรรคเพื่อไทยซะโดยซ้ำเมื่อคืนนี้ส่วนตัวเองออกมา ก็กลายเป็นนะนางโกหกอีกหนึ่งเรื่อง นะพูดจาไม่จริงไม่ครบไม่รู้จริงตั้งแต่เรื่องส่งออกข้าวแล้วแล้วนี่เมื่อเช้านะฮะมีข่าวเรื่องนี้อีกเพราะเมื่อคืนนี้สุปจีเขาพูดเรื่องอ่า export นะฮะแล้วเขาบอกว่า export ปีที่ผ่านมาเนี่ยโตนะโตก็จริงแต่โตแบบไม่มีประสิทธิภาพเขาว่าอย่างนี้นะเมื่อคืนนี้ปรากฏว่าเนี่ยฮะก็มีคนแย้งขึ้นมา เมื่อเช้านี้ นะฮะคุณวรวงศ์รามางกูลอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์นะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเฮ้ยสุปจีนี่ อย่าพูดมันโง่คือถ้าโง่แล้วหุบปากอยู่เงียบๆพูดไม่จริงไม่อย่างนี้เขามันดูโง่เข้าใจไหมสุปจีนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าไม่รู้เรื่องส่งออกนะที่พูดไปเนี่ยนะไม่รู้เรื่องส่งออกขยายตัวให้ไปถามข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ได้ที่ตัวเองปกครองอยู่ นะครับว่าอย่างนี้นี่คือเมื่อเช้าเมื่อคืนเรียกว่าปล่อยไก่ไปสองดอกเลยนะครับระหว่างนี่คือหนึ่งเรื่องที่ผมบอกว่า นะภูมิใจไทยเขาเคลม
อีกหนึ่งเรื่องที่เคลมมาตลอดเลยท่านฟังนั่นก็คือเรื่องเปิดด่าน ปิดด่าน นะทุกวันนี้เมื่อวานนี้ไปหาเสียงแถวชายแดน ก็แปลกนะเออแปลกดีนะ คือไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันอยู่มาตั้งนานก็เงียบเงียบกันดี นะแต่พอช่วง ใกล้ๆจะเข้าคูหาเลือกตั้งและช่วงที่นายอนุทินไปหาเสียงตรงชายแดน นะโดยเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีแถวๆที่เคยเป็นสมรภูมิ นายอนุทินเนี่ยไปวนเวียนอยู่ตรงนั้นเพื่อหาเสียงอยู่พักหนึ่ง นะช่วงนั้นเนี่ยฮะก็จะปรากฏการณ์ นะข่าวที่ออกมาว่าเขมรนะส่องปืนขึ้นฟ้าเมื่อวานนี้ก็มีข่าวยิงปืนครบสี่สิบมิลลิเมตรเข้ามา เช็คข่าวแล้วไม่เป็นความจริงปรากฏมีการเคลื่อนไหวของทหารคึกคักคึกคักเหมือนจะข่มขู่ นะครับเหมือนการสร้างสถานการณ์เพื่อข่มขู่ แล้วก็ปรากฏว่าสอดคล้องกับการอภิปรายนะฮะหรือการพูดบนเวทีของนายอนุทินช่วงเวลานั้น นะบนเวทีก็บอกว่านี่แหละครับถ้าเลือกพรรคผิดสงครามเขมรจะกลับมาหรือไม่ พูดประมาณนี้ข่มขู่นะพื้นในพื้นที่ขณะเดียวกันเอฟเฟกต์ก็ขึ้นทางฝั่งกัมพูชา <laughs> ยิงนู่นยิงนี่เนี่ย มันเหมือนซีนจริงๆด้วยเหตุบังเอิญหรืออะไรไม่ทราบแต่ซีนมันเกิดขึ้นแบบนี้ไอ้นี่ขู่อยู่ตรงบนเวทีไอ้ข้างหลังจุดปืนขู่มันเหมือนนะเหมือนภาพของเอ่อคนไปเก็บตังค์นะฮะ ต้องการจะไปเก็บค่าตงร้านกาแฟไอ้นี่ก็เข้าเดินเข้าไปเก็บตงไอ้ข้างหลังก็ยิงปืนขึ้นฟ้า บอกแต่นี่พูดดีนะเออถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับเดี๋ยวเออเนี่ยข้างหลังอ่ะดูไป <laughs> ภาพมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้ผมเปรียบเทียบได้ไม่ได้หมายความว่านายอนุทินไปไปเก็บตงชาวบุรีรัมย์หรือชาวศรีสะเกษแต่อย่างใด แต่เปรียบเทียบให้เห็นภาพระหว่าง มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ยฮุนเซนมันเจตนาหรือแกล้งหรืออะไรทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้นางวาสนานาโนมก็คาบออกมานะเล่าข่มขวัญประชาชนไทย นะและอย่างที่บอกให้ฟังนะมันมีข่าวกันออกมาก่อนหน้านี้เขาเตรียมแต่งตั้งรัฐมนตรีกลาโหมกันแล้ว นะฮะบอกว่านายอนุทินจะนั่งควบแล้วณัฐพลนาคพาณิชย์นี่ต้องไปอยู่ไม่ได้ คือณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่คนฝั่งเรานะ นะครับแต่เป็นการชงมาจากเนี่ยนะครับสายประยุทธ์สายประวิตรซึ่งเป็นสายอนุรักษ์ทั้งนั้นน่ะณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยตอนหนึ่งเนี่ยอยากจะนะเป็นการเสนอจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะ ก็แน่นอนแล้วครับข้างหลังก็คือนายประยุทธ์จันทร์โอชาผลักดันคนนี้แล้วณัฐพลนาคพาณิชย์นี่เป็นทหารเก่าเป็นคนลูกน้องที่นายประยุทธ์ไว้ใจ แต่ในที่สุดได้มารับร่วมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เพราะว่าเนี่ยแหละครับเรื่องของโควต้าของพรรค นะสู้กันมานะช่วงต้นจะมาให้มานั่งแทนนายพี่สุทินเราเสื้อแดงก็ไปต่อต้านบอกไม่เอาด้วย สุดท้ายก็หายไปจนกระทั่งมาถึงรัฐบาลอุ๊งอิ๊งสองเนี่ยนะถึงได้ขยับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยคุณภูมิธรรม ตอนแรกจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็ไม่ให้เป็นแล้วครับเป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วก็ผลักดันให้ไปอยู่ในการเจรจาที่เกี่ยวกับ กัมพูชาช่วงนั้นก็จะเห็นบทบาทของณัฐพลนาคพาณิชย์คนนี้เป็นคนทำงานดีทำไมเพียงแต่ว่า อยู่คนละฝ่ายกับพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็อยู่อย่างนั้นมาตลอดแล้วเขาก็ไม่ให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม จนกระทั่งเปลี่ยนรัฐบาล มาเป็นนายอนุทิน ข่าวข้างในนะครับมีการวิ่งกระเส้นกระสายขอให้ณัฐพลขึ้นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก่อนหน้านั้น นะมีรายชื่อ สองสาม คนนะกดดันมาว่าจะไม่เอาณัฐพลแต่จะเป็นคนอื่น นะฮะแต่สุดท้ายท่านผู้ชมครับก็ปรากฏชิ้นงานผลผลงานชิ้นโบแดงอย่างที่เคยลุกพูดให้ฟังว่า อนุทินขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยเป็นนายกวันที่ห้ากันยา ตอนนั้นมีข่าวมาแล้วครับว่าสรุปแล้วว่าจะเป็นรัฐพลแล้วครับขึ้นรัฐมนตรีกลาโหม นะในขณะเดียวกันนายณัฐพลก็ทำงานในหน้าที่ รัฐมนตรีกลาโหมทันทีโดยเฉพาะการเจรจา กับกัมพูชาที่เกาะกง เคยเล่าบรรยากาศแล้วนะครับว่าการเจรจาที่เกาะกงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบุ๋มมนัดดาเนี่ยถ้าไปฟังไปหาคลิปดูได้ไปหาข่าวเก่าดูได้ บุ๋มมนัดดาบอกว่าแปลกมากนะฮะการเจรจาที่เกาะกงครั้งนี้ สมัยอุ้งอิงเนี่ยนะเป็นการตึงเครียดมากในการเจรจาโดยเฉพาะระหว่างทหารสองฝั่งเจรจากันเนี่ยนะฮะตึงเครียด แต่เนี่ยพอเปลี่ยนนายกเป็นนายอนุทินวันที่ห้ากันยาเนี่ย ปรากฏว่าบรรยากาศในการประชุมที่เกาะกงเนี่ย เฮ้ยทำไมมันแปลกกัมพูชานี่จัดโต๊ะเลี้ยงอย่างดีบรรยากาศชื่นมื่นเป็นมิตรขึ้นมาทันทีอันนี้เป็นเรื่องที่บุ๋มเองก็ประหลาดใจ ประหลาดใจไปกว่านั้นอีกนะครับผลการเจรจาในวันนั้นเนี่ยนะฮะฝั่งฝั่งกัมพูชาก็ออกมาโดยนายเตียเซยฮาลูกชายของนายเตียบัน นะครับรัฐมนตรีกลาโหมเขาออกมาก็ยืนยันนะว่าจะมีการเปิดด่านโดยเฉพาะด่านที่มีความตึงเครียดน้อย ด่านตึงเครียดน้อยนี่คืออะไร นะผมเล่าแล้วนะสงครามเนี่ยมันแปลกดี นะมันรบกันที่ปราสาทนะไม่กระทบกระเทือนไอ้พวกที่มีบ่อนทั้งหลายไม่กระเทือนเลยเห็นไหมส่วนใหญ่ไปกระเทือนในที่ไม่มีบ่อนฮะยิงกันตูมตามตูมตามแต่บ่อนไม่เสียหายจนกระทั่งทหารไทยเนี่ยเข้าไปยึดเนี่ยมันถึงได้เสียหาย แต่สงครามยกแรกมันไม่ยุ่งที่บ่อนเลย ทีนี้วันที่เจรจาออกมาเนี่ยนะครับผลการเจรจาออกมาว่าจะเปิดด่านในพื้นที่ที่ไม่ตึงเครียดก่อน ก็แปลว่านะไอ้พื้นที่ไม่ตึงเครียดเนี่ยเนี่ยสแกมเมอร์เครียดเลยละครับตรงนั้นนะ นะส่วนไอ้พื้นที่ตึงเครียดไม่มีสแกมเมอร์ไอ้ที่ไม่ตึงเครียดนะครับสแกมเมอร์และบ่อนชายแดนเพียบเลย เพราะฉะนั้นออกมานะครับออกมาบอกว่าจะเปิดด่านในช่วงพื้นที่ไม่ตึงเครียดโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีตราดเนี่ยนะมัง แล้วก็ตราดนี่อย่างที่บอกให้ฟังนะมันมีนะพื้นที่ของบ่อนธรรมดาอยู่ตรงนั้นลุกล้ำเข้ามาแล้วก็มีพื้นที่ของบ้านหนองจานก็อยู่ตรงนั้นลุกล้ำแผ่นดินเข้ามานี่พื้นที่ตึงเครียดเข้มข้นแต่นาย นะณัฐพลนาคพาณิชย์และเตเซยฮาออกมาพูดภาษาเดียวกันเลย ว่าจะเปิดด่านเฉพาะที่มันไม่ตึงเครียด นี่หลังจากประชุมกันอย่างชื่นมื่นหลังจากเปลี่ยนนายกนะฮะนี่ผมพูดให้ฟัง ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะทุกวันนี้นายอนุทินยังเคลมอยู่เลยว่าการเปิดด่านการปิดด่านนั้นเป็นผลงานของตัวเองทั้งๆที่การปิดด่านเนี่ยนะครับมันเป็นต้นตอของการปล่อยคลิปของฮุนเซน ที่อุ้งอิงปิดด่านไม่ยอมเปิดจนน้ำฮุนเซนโกรธถึงต้องอัดคลิปเพราะฉะนั้นการปิดด่านนี่มันปิดและตัดเน็ตนี่มันเริ่มตั้งแต่รัฐบาลอุ้งอิงเริ่มตั้งแต่พม่า
นะมาจนถึงตรงนี้แต่มาวันนี้นายอนุทินเคลมแล้วนะครับว่าการเปิดการปิดด่านนั้นเป็นผลงานตัวเองผมบอกทุยเขาปิดมาตั้งแต่อุ้งอิงแล้วก็ของคุณเนี่ยพอคุณเป็นนายกทำท่าจะเปิดซะด้วยซ้ำแต่ยังไงท่านบังผมให้ดู นี่เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงผมไม่ขุดข่าวมานะเนี่ยฮะ จะเปิดด่านจันทบุรีตราดแต่กองทัพ หักรัฐมนตรีกลาโหม สรุปแล้วเรื่องการปิดเปิดด่านเนี่ยนะครับ กองทัพเขาไม่เปิด เพราะเขารับนโยบายต่อเนื่องมาจากรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง และเป็นผลดีอ่าเป็นผลมาจากรัฐธรรมนูญห้าสิบนะครับที่ร่างพรบกลาโหมห้าสิบเอ็ดเอาไว้จนรัฐบาลไม่สามารถจะโยกย้าย นายทหารหรือเอาเรื่อง หรือไปแทรกแซงการทหารได้โดยเฉพาะในสถานการณ์สงครามเนี่ย ทหารมีสิทธิ์เด็ดขาดเพราะนั้นฝ่ายพลเรือนเนี่ยไม่มีโอกาสเข้าไปยุ่ง คนที่จะเปิดด่านคือนายณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับคุยกับเตเซยฮาเรียบร้อยที่ก่อโกงกลับมาทหารไทยบอกจะบ้าหรือไง สมัยอุ้งอิงครับเป็นคนที่ยึดแผ่นดินไทยกลับมาได้สิบเอ็ดจุด เหลืออีกนิดหน่อยทหารขอจบเกมโดยเฉพาะบ้านหนองจานปราสาทตาควายและที่เหลือ นะครับเพราะนั้นจะเปิดด่านตอนนั้นได้ยังไง นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือทหารไทยเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นมีการคุยเรื่องพยายามจะเปิดด่านหลายครั้งแต่ทหารไทยปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงไม่ให้เปิด ในสมัยรัฐบาลอุ้งอิงไม่เปิดนะครับแล้วก็ยืนยันว่าให้กัมพูชาเนี่ยนะครับถอนทหารออกไปก่อน แต่พอเปลี่ยนเป็นนายอนุทินเท่านั้นแหละครับสถานการณ์เปลี่ยน ทหารก็บอกว่ากัมพูชายังมีกำลังทหารอยู่เลยยังเป็นอันตรายแล้วให้เปิดเปิดด่านได้ยังไง เนี่ยครับมันเกิดขึ้นในสมัยนายอนุทินทั้งนั้นในตั้งแต่วันที่ห้าเนี่ยการเจรจาที่ก่อกงเกิดขึ้นวันที่สิบนี่ข่าวเป็นข่าววันที่สิบสองกันยายน นะครับว่าทหารไม่ยอมในการเปิดด่านตรงนี้แล้วยังไงครับหลังจากนั้นไม่กี่วัน นายอนุทินขึ้นไปไปพูดบนเวทีที่ศรีสะเกษนะฮะใครเปิดด่านเจอตีนเนี่ยครับ นะแล้วจะบอกนายอนุทินไม่รู้เรื่องอ่ะท่านดูข้างหลังไอ้คนที่ยืนหัวเราะอยู่นั่นนะครับคือนายณัฐพลนาควานิช นะซึ่งเป็นคนที่พยายามจะเปิดด่าน นะแต่ทหารไม่ยอม ก็กลายเป็นว่านายอนุทินกลับมาพลิกลิ้นตอนนี้ นะครับใครเปิดด่านเจอตีนแล้วก็บอกตอนนี้ครับตัวเองนะครับเป็นคนปิดด่านไม่ใช่ครับนี่เป็นเรื่องเคลม เป็นเรื่องเคลมนะผมเล่าให้ฟัง นะครับไม่ไม่ใช่เรื่องจริงคนที่พยายามจะเปิดด่านคือนายอนุทินนะครับแต่เพียงแต่ทหารไม่ยอมนี่หลักฐานที่ผมให้ท่านดูวันนี้ก็ยืนยันชัดเจนนะครับพักสักครู่เดี๋ยวไปดูเรื่องส้มกันสักนิดหนึ่งท่านครับ ล่าสุดนี้ก็พลิกแคมเปญอย่างเร่งด่วน นะฮะจากรถเมล์ อี วี กลายเป็นรถโรงเรียนแล้วนะครับแล้วก็ออกมาในช่วงโค้งนี้ ไม่รู้นายธนาธรหรือพรรคส้มเขานั่งฟังรายการผมอยู่หรือเปล่าผมด่าทุกวันเรื่องลำพูนเนี่ย <laughs> คือเขาเสนอตัวเองไงนะขอเป็นรัฐบาลสักครั้งขอโอกาสทดลองขอคนรุ่นใหม่ลองงาน นะฮะผมก็บอกไม่ต้องไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปลองงานมึงดูจังหวัดลำพูนกันแล้วกันซึ่งเป็นนายกอบจอ่ะจำได้ไหมที่ผมเคยพูดว่านายธนาธรเคยสัญญาว่าให้ดูจังหวัดลำพูนเป็นตัวอย่างนะ ว่าพรรคส้มทำได้ยังไงและสุดท้ายผลงานบริหารลำพูนล้มเหลวทุกเรื่อง นะครับทีนี้วันนี้ครับเหมือนได้ยินคลิปรู้ทันอ่ะ ก็เอาเรื่องนี้มาแน่นะแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ทำสำเร็จนะ เป็นเรื่องที่แค่คิดว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ยังไม่รู้จะฟังพักสักครู่เดี๋ยวมาดูเรื่องรถโรงเรียนกันข้อเท็จจริงเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
มีกำลังทำงานนี้ได้ก็ด้วยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีนะฮะแล้วข้อดีของมันเนี่ยนะมันครับ แม่มันเหมือนกับว่าไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยเพราะว่าสินค้าเหล่านี้ ท่านผู้ฟังใช้อยู่แล้วอ่ะ <laughs> ให้กำลังใจรายการรู้ทันกันได้ง่ายๆครับด้วยการเปลี่ยนนะสินค้าในห้องน้ำท่านอ่ะมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีเท่านั้นแหละครับไม่ได้รบกวนรายจ่ายเพิ่มเติมอะไรมากมายนะครับก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีไปใช้ด้วยแล้วดีจริงๆนะผมรับประกันเลยนะครับแล้วก็ได้ให้กำลังใจรายการรู้ทันด้วยอ้าวดีไม่ดีเนี่ยถ้าฟังลองฟังนะความคิดเห็นของท่านผู้ใช้หลายๆท่านรู้ทันก็เอามาเล่าเรื่อยๆนะ แล้วก็มีคนมาพูดอย่างเงี้ยเรื่อยๆก็ต้องมาเล่ากันแบบนี้ครับอ่ะ นะอ้าว อันนี้คนแรกนะฮะบังเอิญผมไปโพสต์ใน Facebook เรื่อง อ่าคุณช่อพรรณิกา <laughs> ไปออกรายการสรยุทธ์ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเจอกับใครอ่ะ อ่าก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการอ่าเลือกตั้งที่พิษณุโลกนะครับคุณช่อก็บอกว่าเอ๊ะคุณจเด็ดเนี่ย ใช้ครีมอ่าอะไรอ่ะครีมกันแดดเบอร์อะไรยี่ห้ออะไรทำไมหาเสียงแล้วหน้าไม่ดำกะจะเสียดสี นะว่าคุณจเด็ดที่ชนะที่พิษณุโลกเนี่ยไม่ได้ออกหาเสียง ชนะเพราะว่าเครือข่ายของคุณสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งความเป็นจริงนะที่ผมลงในพื้นที่เนี่ยคุณจเด็ดเนี่ย ขยันมากๆนะครับขยันมากๆเพียงแต่ว่าหน้าเขาเนี่ย เขาเรียกว่า เป็นผิวขาวนะโดยหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องดงเรื่องดำเนี่ยนะฮะ มันก็อาจจะน้อยลงหน่อยใช่ไหมครับทีนี้ก็มีการพูดแบบนี้ ท่านผู้ฟังหลายท่านในเฟซผมก็เลยบอกว่าอย่างเงี้ยฮะคุณจเด็ดคงจะใช้สบู่มะกรูดไม่คือผมไปแนะนำคุณช่อ <laughs> นะผมไปแนะนำคุณช่อบอกว่าให้ใช้สบู่มิสดีอ่านะฮะเพื่อจะได้เอ่ออะไรอ่ะ ผิวหน้าจะได้นุ่มนวล <laughs> นะครับแพ้และพานอย่างนี้นะใช้มิสดีนะหน้าจะได้นุ่มนวลนะครับเออนะตอนนี้ก็เลยมีคนคอมเมนต์กันมาเต็มเลยเขาบอกว่าคุณจเด็ดนี่ใช้สบู่มะกรูดค่ะเขาบอกงี้นะเขาเดานะฮะ ใช้หรือเปล่าไม่รู้นะคุณจเด็ดเนี่ยนะฮะเพราะคุณบอกว่ามะกรูดนี่มีกรดนิดๆ แต่แต่ใช้แล้วหน้าไม่แห้งนะฮะสั่งมาใช้เป็นประจำนะน้องช่อน่าจะใช้บ้างนะคะผิวหน้าจะได้ไม่แห้ง
<laughs> นะฮะอ่าก็มีอีกหลายรายแล้วฮะอ้าวนี่ฮะอีกสองคนเขาบอกว่าเอาสบู่ไวน์แดงและมะกรูดใช้ดีมากนะสบู่ไวน์แดงหอมชื่นใจนะมั้งครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งให้กำลังใจมาถึงผลิตภัณฑ์มิสดีทุกตัวเลยเขาบอกว่าใช้ดีทุกตัวใช้ดีจริงๆใช้มานานแล้วด้วยนี่นะฮะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างดังกันมากระหึ่มแบบนี้ท่านมังครับทั้งคุณภาพท่านซื้อไปใช้รับรองไม่ผิดหวัง และก็เป็นกำลังใจให้กับรายการรู้ทันได้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดีทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่มจะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับหรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ